ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ <coughs> เอ่อที่ขายตั๋ว อ่าที่จอดรถบัสที่จะไปวังเวียง เอ้ยหลวงพระบาง อยู่ที่วังเวียง ร้านนี้ ร้านสิงโตขาย บัตรทุกชนิด ตั๋วขายตั๋ว ส่วนร้านตรงข้ามเนี่ยเป็นร้านมอเตอร์ไซค์ชื่อร้านกีตาร์ ผมเช่ามอเตอร์ไซค์ร้านนี้เกียร์ธรรมดานะ เจ็ดหมื่นกีบ ยี่สิบสี่ชั่วโมง เมื่อคืน เมื่อคืนหนึ่งทุ่มอ่ะ โอเคแล้ว สุดยอด รู้สึกประทับใจ <coughs> ถ้าโอกาสมาวังเวียงอีกก็ ต้องมาเช่าร้านนี้ล่ะ มาเที่ยวร้านนี้ แล้วเที่ยวหลวงพระบาง <coughs> เป็นไงบ้างก็ไม่รู้ แต่เอาไว้ว่ากันอีกที ผมต้องเดินทางด้วยรถนอน อ่า เป็นบัสใหญ่รถนอน เขาบอกว่าหลับสบาย ไปถึงเช้าพอดีอ่ะ ออกสามทุ่มไปถึงขับไปเรื่อยๆ ก็ไปถึงประมาณหกโมงเช้าอ่ะ ประมาณนั้น โอเค ไหนก็ติดตามดูนะครับ non foodon เที่ยวลาว เวียงจันทน์ วังเวียงหลวงพระบาง ยังไงก็ติดตาม กด subscribe จอข้างล่างด้วยครับ สวัสดีครับ